สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณต่าย
สวัสดีค่ะพี่นิ่ม สวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะเราคุยกับลูกค้านะคะ พี่นิ่มค่ะ ก็พี่นิ่มเนี่ยมาวันนี้มาแก้คิ้วนะคะ ก็คือมาเก็บทรงคิ้ว คือก่อนหน้านี้ก็คือเคยลบกับอาจารย์ต่ายมาแล้วหนหนึ่งคือลบบริเวณหางคิ้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือลบสี skin
อ่าถูกค่ะถูก
นะคะ วันนี้มาเก็บทรงแก้คิ้วนะคะ ก็วันนี้ชอบไหมทรงคิ้วที่ทำให้
ชอบค่ะชอบมากเพราะว่าแบบค่ะประทับใจ
ชอบมากนะคะ นี่ทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ
ค่ะประทับใจตั้งแต่ตอนที่แบบมาลบแล้วค่ะ
วันนี้ไม่เจ็บเท่าไหร่ใช่ไหม
นิดเดียวไม่เจ็บค่ะสบายมาก
สบายสบาย ขออนุญาตเล่าแล้วกันเนาะ
<laughs>
ก็คือพี่นี่บอกตอนแรกอะครั้งแรกเลยไปสักคิ้วเพราะว่าเชื่อเพื่อนเนาะ มีคนแนะนำนะคะ ไปทำตอนแรกก็ไม่แพงมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าไม่สวย
โดนมาเยอะ
แล้วก็ไปแก้ทีนี้ก็เชื่อเพื่อนอีกนะคะไปแก้ทีนี้ก็คือแพงเลยเป็นหมื่น
ค่ะ
หลักหมื่นนะคะ ก็ไปแก้ เห็นบอกว่าเขาก็ดูแบบดูชื่อเสียงดูดีใช่ไหมไปแก้ ปรากฏว่าก็ไม่สวยอีก คือเสียไปหลายหมื่นก็ไม่สวยอีกอะไรเงี้ย เหมือนกับก็เข็ดสักพักหนึ่งใช่ไหม
โอเค
เข็ดสักพักหนึ่งจนแบบคิดว่าจะไม่ทำแล้วใช่ไหมรู้สึก
เออเข็ดเป็นปีเลยนะคุณต่าย
เข็ดใช่ไหมแล้วสี skin นี่ใครทำให้ใครทับให้
ก็ skin นี่ก็น่าจะคนรู้จักกันอีกอะค่ะเพื่อนอีกอะค่ะ
ก็คือน่าจะทำมาหลายรอบใช่ไหม
หลายรอบ
เรานับไม่ถ้วนว่าง่ายๆนะคะ
<laughs>
ก็คือด้วยความที่แบบเราเป็นคนแบบเชื่อใจเพื่อนว่าเพื่อนคงจะแนะนำสิ่งที่ดีให้เราเราก็เลยไปทำใช่ไหมคะแต่อาจจะแบบไม่ได้คุยกับช่างเขา ด้วยความที่แบบว่าเราไว้ใจเพื่อนหาที่แก้ดีๆที่ต้องหาเองแล้วใช่ไหม
หาเองเลยทีนี้
หาเองคุยเองแล้วไม่เชื่อใครแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าถูก
ก็เลยแบบ search หาก็มาเจออาจารย์ต่ายก็ก่อนจะมาทำก็มานั่งคุยกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ คุยค่ะคุย
คุยสักอย่างเงี้ยคุยนั่งคุยมาปรึกษาก่อนนะคะ
คุย ปรึกษา
พอคุยปุ๊บถูกใจก็ทำนะคะ
ใช
พอทำให้แล้วก็เลยโอเค
่
happy วันนี้นะคะ
คุยค่ะใช่ตอนแรกก็ยังแบบเอ๊ะจะเหมือนเดิมไหมเนาะแล้วปรากฏว่าค่ะปรากฏว่าทำหลังจากทำประมาณ2
สองจิตสองใจใช่ไหม
เดือน
ค่ะ
แค่นั้นแหละค่ะชีวิตเปลี่ยนที่ลบก็แบบมันหายไปเลยแล้วมันดีขึ้นมันจริงๆอันเนี้ยของจริงเลย
แล้วแบบว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการงานดีขึ้นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
<laughs> happy อุ้ยน่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นมันเหมือนมันเปลี่ยนฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งเราเลยคุณต่ายแต่ว่าพี่ดีขึ้นนะคะจริงๆเพราะว่าแบบ
ดีขึ้นใช่ไหม โหเฮงใช่ไหม ถูกหวยบ้างไหม ไม่ได้เล่น
อันเนี้ยคือเป็นคนไม่เล่นหวยแต่หน้าที่การงานหรือว่ามีใครเราพูดใช่แล้วแบบทุกอย่าง
<laughs> ไม่เล่นใช่ไหม ลูกค้า มาดี
มันดีคือมันพลิกการเงินเราคิดดู
อืม
ปิดจ็อบรถได้อะมันเปลี่ยนใช่
ใช่ไหมโปะรถได้
ใช่คุณต่ายอันนี้จริงว่าทุกอย่างดีขึ้น
นะคะก็ คืออย่างที่บอกว่าโง่เฮงเนี่ยมันก็คือคิ้วเดียวมันเป็นมงกุฎของหน้าอยู่แล้ว คืออะไรก็
สำคัญ
สำคัญอยู่บนหน้าเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะคิ้วอะนะแต่ถ้าคิ้วไม่ดีชีวิตพังนะคะก็เห็นมาเยอะนะคะ
ค่ะใช่
ก่อนจะทำอะไรบนหน้าเนาะโดยเฉพาะคิ้วก็คิดให้ดีดูให้ดีศึกษาให้ดีนะคะแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขาทำให้เรานะคะไปคุยกับช่างอย่าไปเชื่อเพื่อน
อืม
เนาะอย่าไปดูแค่คำโฆษณาอย่าไปดูแค่รีวิวเฉยไปคุยกับคนที่ทำให้เราก่อนไปนั่งคุยกันแบบเนี้ย คุยกันให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันคลิกเราค่อย
อืม
ตัดสินใจทำราคาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ถูก
แต่ว่าก็คือมาคุยกันยังทุกครั้งที่อาจารย์บอกว่าก่อนจะมาแก้คุยกับอาจารย์ก่อนเข้ามาคุยมาก็มาเจอกับอาจารย์ต่ายด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องคุยผ่านใครอะไรเงี้ยก็มาคุยกัน
ใช่ อันนี้เนี่ย 100%เรื่องจริง
นะคะ แล้วเราค่อยตัดสินใจเพราะว่าคิ้วมันอยู่บนหน้าถ้าทำไปยิ่งแก้ยิ่งพังทั้งเสียเงินทั้งเสียสุขภาพการงานเสียหมดเลยนะคะก็ ฝากไว้นะคะ
ก็ ฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่คิดแบบมีปัญหาเหมือนพี่นิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาปรึกษากับอาจารย์ต่ายได้แล้วก็บอกเลยค่ะ ราคาไม่ได้แบบแพงอะไรอย่างเงี้ยเอื้อมถึงนะคะยุคนี้ยุคโควิดนะคะทำอะไรก็ต้องเข้ามาปรึกษาอาจารย์โดยตรงเลยค่ะอาจารย์ต่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
รับประกันรับ คุณภาพ
ได
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้
้
ร้อยก็ให้เต็มร้อยเลยค่ะใช่
ได้ขอบคุณมากเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่นิ่มมากเลยนะคะเดี๋ยว ฝากช่วยรีวิวให้ด้วยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ